เราสิอยู่ปะ หักเปิดประตูอยู่จ้ะ
เปิดประตูอยู่
นี่เราเปิดประตู เอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง j kaow seno เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมกับมื้อนี้ก็สิมาหาคนเกิดวันจันทร์ มาเคลียร์ปัญหาคาใจกัน ว่าเห็น FC บอกว่าเป็นหยังบ่มาหาแม่มะนิลาแน่ แม่มะนิลาไปไส แล้วก็สิมาเคลียร์มาคุยย้อนเหตุผลหยังเนาะ อันนี้เว้าซีเรียสเลย ย้อนเหตุผลหยัง จักหน่อยคนอื่นว่าเจ๊ขาวปาถิ่มมะนิลา หรือว่ามันเป็นย้อนเหตุหยัง มันแม่นความจริง หรือว่าจังใด มาฟังจากปากเจ๊ขาว น้องนนท์ และก็แม่มะนิลาเนาะ
ครับแม่
ทั้งสามคน มากับมีของติดไม้ติดมือ ที่สำคัญก็มี FC โอนเงิน บ่แม่น เอาเงินให้เพิ่น 50 เลย เจ๊ขาวก็ใส่เพิ่นคือกันแหละ จักหน่อยไปเลยไปเบิ่งนำกันว่าเขาจะให้ เอาให้เพิ่นจังใด แล้วเพิ่นก็อยู่ในแหละ มื้อนี้ก็มาเจอ แล้วสิเคลียร์ปัญหาทุกประเด็นทุกคำถามที่แบบ FC ถามมา แม่มะนิลาไปไส ย้อนเหตุผลหยังเราจึงบ่ได้ถ่ายติ๊กต็อกหรือถ่ายลงยูทูบ แม่นหยัง แม่นหยัง <laughs> เออ ระแวงเนาะ จักหน่อยนางถือผ้ามาเฮ็ดจั่งใด
ยันแม่ถือผ้าแล่น
ยันถือผ้ามาแล่น หักบ่แม่นดอก เว้าหยอกซื่อๆ อันนี้เนาะ กลับไปเคลียร์ประเด็นกัน แล้วเพิ่นอยู่ในหั่นแหละ ปะ ไปเบิ่งนำกัน ป้า เพิ่นกับเผาถ่านได้ทุกคน
แม่เผาถ่านขาย
เผาถ่านขายบ่เอื้อย เอื้อย ฮัลโหล โอ้ย โอ้ย ปะตกใจ เผาถ่านขายซะบ่
แม่น แม่น เผาถ่านได้
โอ้ เพิ่นกระดูกกระมันได้ บ่ได้มาเพิ่นนี่ประมาณ เขาบ่ได้มาฮอดแล้ว 3 เดือนเอื้อย
แม่น
คือแต่งตัวเซ็กซี่แท้
บ่แม่น แต่ว่าเฮาก็เป็นคนอยู่ไฮ่อยู่นา จะเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด ไผก็ไผ สิเป็นหยัง
นางเซ็กซี่ มื้อนี้ก็ซื้อขึ้นมาเว้าเลย เฮามาเคลียร์ปัญหากัน โอ้ ว่าเป็นหยังเจ๊ขาวกับมะนิลาเป็นหยังบ่ได้ออกในติ๊กต็อกนำกัน ย้อนเหตุผลหยัง ที่สำคัญก็คือว่า มาฟังจากปากลาวแน่ มาปากเจ๊ขาวแน่ ว่าเป็นหยังคือบ่ได้ ช่วงนี้บ่ได้ออก คือ FC ถามเลยเนาะเอื้อย แม่น มาสบายดีเพิ่นก่อน
ก็สบายดีแม่มะนิลา สบายดีเด้อ FC แม่มะนิลาแต่ละคน
เนาะ
เป็นหยังที่เป็นห่วง คือเถิงขึ้นยังกะยาเบี้ย
เนาะ ไผคิดฮอดคิดถึงลาวกับเพิ่นถามว่าเวียกหลาย แล้วก็มีปัญหาหยังแน่ เป็นหยังคือบ่ได้ไปนำกัน บ่ได้ออกช่อง บ่ได้หยังหลายเดือน บ่ได้เห็นเฮาหั่นนะ ก็มันมีหลายอย่าง แม่น ที่สำคัญ หนึ่ง การสิถามเพิ่น หนึ่ง เพิ่นปิดปากย้อนหยัง ทุกคนก็สิถาม เจ๊ขาวก็สิเฉลยให้ แข้วเพิ่นออกหมด
แข้วแมง
แข้วแมง แล้วก็แข้วเพิ่นบ่งาม แข้วเพิ่นออกหลาย แล้วเพิ่นก็บ่มีความมั่นใจตัวนี้ฮะ
แต่กับมะนิลามีอยากงาม ก็บ่ได้มีหยังกับอีขาวหรือเจ๊ขาว ก็ยังคือเก่า
ก็คือเก่าอยู่ ถามว่านางเคืองเจ๊ขาวบ่ ก็มีแน่หน่อยหนึ่งก็มี คือเฮาก็มีกับเจ้าก็มี
ก็ว่าธรรมดา ก็ธรรมดา เขาอยู่นำกันถ้วยบ่วง มันต้องซนกันเลย
เพราะว่าดนๆ เฮาบ่ได้มาหากัน แล้วก็มันเป็นหยังมันโกรธกูนะ ก็ช่วงถาม คือมาช่วงนั้นเนาะ กันแล้วก็โกรธหน่อยหนึ่ง แล้วว่าบ่คือเก่า ก็เฮาก็บ่ได้เป็นหยัง ก็ตาม เฮาก็มาตาม FC ถามว่ายังฮักยังแพงเพิ่นก็ฮักคนมาเนาะ รู้จักกันตั้ง 2-3 ปี
ก็แม่นหั่นแหละ
บางเทื่อเพิ่นก็เป็นคือเว้าแหละ เพิ่นเป็นตัวของตัวเองหลาย แม่น ในเมื่อเพิ่นบางอย่างเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ด เวลาเพิ่นบ่อยากเฮ็ดเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดนั่นนะ กะเข้าใจเพิ่นคนเฒ่าแน่ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เป็น
มันเป็นคนเฒ่า คนอายุหลายแม่นบ่นนท์
แม่นครับ
อีนนท์ก็จะได้เห็นว่างาม
แม่สวย
ใส่หม้ออยู่ มึงจะเอาผัวหรือเอาเมียเดี๋ยวนี้ฮะ
เอาเมีย
เอาผัว เอาเมีย
เกิดชาติเดียวอยากเฮ็ดไปเลย ให้มันสดนั่นแหละ
เนาะเลิศ ก็มีแป้งมาฝากเพิ่น เผื่อเพิ่นอยากตำ
โอ้ ขอบใจหลายๆ เด้อ
อันนี้ของน้องเอง โดย จังหน่อยมีเงิน FC มาให้แล้วน้องก็ใส่นำ โดย กลับมาคุยกันนะ
โดยหลายๆ เลยแหละเลย
มานั่งทอล์กกันสักแน่
อันนี้ก็หญ้าแท้นี่ฮะ
เออ หญ้าเพิ่นเลี้ยงแบ้นะ
เจ้าหญ้าแล้ว
นั่งนี่ เอา
เอามาแกงเห็ด
กลับมาคุยกันนะ ว่า
แม่น
ย้อนเหตุผลหยังเนาะ ก็สบายดีเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง
สบายดี
ก็คือมาฟังว่าเป็นหยังบ่ได้ออก ย้อนเหตุผลหยัง เอาอันดับแรก เจ้าอาย
บ่แบบว่า
หนึ่ง เฮาบ่มีคิ้ว เพิ่นเป็นลบคิ้วออกคือเจ๊ขาวแหละ คนก็บ่ขึ้น
แล้วก็เฮาก็ว่าเฮาขี้ร้าย ของมะลิลาเกิดวันจันทร์ก็มีแต่อยากงาม แต่มันก็บ่งาม อายุ 60 แล้ว เพิ่นแนวคิดของเพิ่นหั้นนะ แบบโรคจิตก็บ่แม่น มันอยากงามจังซี่แหละกัน
ให้ฟังเอาตามนั่นแหละทุกคน แต่ที่สำคัญอยากบอกเพิ่นว่า
แม่น
เจ้าบ่ต้องงามก็อย่า เจ้าอาศัยความบันเทิงเนาะ
แม่น
ความทะเล้น ความเป็นตาแพงของเจ้าฮะ
แม่น
ขายตัวนั้นดีกว่า
แม่น
ที่สำคัญก็คือสิถามว่าสิถ่ายนำกันต่อไปบ่ คันถ่ายก็สิมาถ่ายติ๊กต็อกแม่นหยัง โอ้ เพราะว่าอยากไปเอาเงินให้เพิ่น อยากซอยเพิ่น อยากซอยเจ้าแน่ อยากซอยเฮาแน่ นึกออกบ่
แม่น
เพราะว่ามันขาดไผไป มันก็คือขาดหยังสักอย่างแม่นบ่ เออ กะ เออ อย่างเฮาถ่ายยูทูบ ช่องยูทูบเฮาก็ผ่านแล้วนึกออกบ่
แม่น
ถามว่าเวลาได้เงิน เวลาคลิปใดมาถ่ายกับเจ้า เฮาก็มันได้เท่าใด เฮาก็สิหารคนครึ่งกับตัวนั้น หรือว่าหารสามคน ให้สมมุตินนท์มานำก็ เออ สมมุติมันได้ 5 เหรียญ นนท์อาจสิได้เหรียญหนึ่ง เจ้าได้คนละ 2 เหรียญ แบบสินึกออกบ่
แม่น
กะสิอันนั้น กันมาเคลียร์ปัญหาตรงนี้กันก่อน ว่าสิถ่ายบ่ คันถ่ายแล้วก็ เออ แลกเบอร์ แลกหยังกันคือเก่า แล้วก็มาถ่าย เรื่องของกอกของกินก็สิป้อนเพิ่นตลอดนั่นแหละ คันสิมาคือเก่าหั่นนะ หากบางเทื่อให้เพิ่นมั่นใจก่อนเรื่องปิดปากนี่เนาะ เรื่องเปิดปากนี่
แม่น
อันนี้เรายังบ่ อันนี้เจ๊ขาวก็สิมีวิธีของเจ๊ขาวออกเทื่อหน่อย แม่น เทื่อหน่อย แล้วก็สิมั่นใจขึ้น เพราะเราหนึ่งมีกระแป้งน้ำแดงเลยเด้
แม่น
ก็สิได้ทาแล้วก็นั่นแหละ แล้วยัง
แม่นี่ได้ไปว่า แม่มะลิลาเคยทาคิ้ว ทาหยังคิ้วก็บ่มี หยังก็บ่มี แล้วก็เฮาก็บ่มั่นใจ เฮาก็อยากลี้อยากหลบอยู่ ก็บ่แม่นว่าเฮาอันบ่มั่นใจดอก เฮามีคิดว่าเฮาก็มีแต่อยากงาม แท้มันก็บ่งามดอก เฮาทาแต้มคิ้วนี่ ทาสติกแต้มคิ้วจะคือผีกระยา เฮาก็มั่นใจ
ช่วงนี้เป็นหยังคือจ่อยลง
แบบว่า ก็เป็นหยัง เฮาก็แบบว่า
ผู้บ่าวถิ่ม
บ่แม่นผู้บ่าวถิ่ม แปลว่า ผู้บ่าวเนาะ แปลว่ามันมีผู้ที่หนึ่ง ผู้ที่สองมา แล้วก็เพิ่นก็แบบว่า เขาก็เด็กน้อย เขาก็เอาใจ เขาก็ยาก
เฮาก็เฒ่า
เมื่อเฒ่า เฮาก็เอาใจอย่างเงี้ย เฮาก็เลยปิ้นหลังใส่กันบัดนี้ เฮาก็เลยคิดฮอดเขาแน่หั้นนะ ก็ว่า
นางจ่อยลงหลายเนาะนนท์
แม่น แม่นซะบ่ บ่ว่าหักยังหุ่นดีอยู่หรอวะ
ก็เรื่องหุ่นดีหักหน้าจะเปลี่ยนเลยแหละ ตาแบบเนาะ กะอันนั้นแหละคือเว้าแล้วกะสิ
แม่น
แต่ก่อนช่วงหนึ่งเพิ่นงามขึ้นเด้
แม่น
กะคือเว้าแหละกะมาถามก่อน ตกลงเฮาสิเริ่มเฮ็ดนำกันคอนทอกคอนเทนต์แบบ เพิ่นก็คืออันนี้แหละ หาเงินหาคำ เผาถอกเผาถ่านนี่มาเบิ่ง
ก็ยังคือเก่าเด้ เฮาก็เฮ็ด เฮาบ่มีแนวเฮ็ดเด้เนาะ
บ่มีแนวเฮ็ด
เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ
เพิ่นก็ดูมันคือเก่าอยู่หากมันก็
แม่น
คนเฮามันมีข้อเสียทุกอันแหละเนาะว่าสิ
แม่น
100% ก็บ่อันนั้น
แต่อีนนท์มึงบ่ได้เสียเหรอวะ
เสีย
ก็เสียคือกัน
เสียหยัง
เสียเงินให้ผู้บ่าว
เสียเงินให้ผู้ชาย
โอ้ ธรรมดา
ก็เป็นกระเทยก็
เฮาแพงเขา เฮาต้อง ผู้ชายมาเฮาต้องเงินไปได้
แม่น แม่น
แม่น
นี่เขานี่มึง มื้อนี้ได้ใส่มึง
ก็เสียเงิน เออ อ้ายน้องก็เสียเงิน
ก็ธรรมดา
เพิ่นก็เฮ็ดนี่ อันนั้นเฮ็ดหยังหญ้าไผผู้ใด
ก็เฮาก็ไผหญ้าได้เกี่ยวหญ้าได้
ไปขายซะบ่
เนาะ
ทุกคนบ่ต้องดราม่า แม่น ว่าเพิ่นเป็นหยังเฮือนเพิ่นฮกแบบนี้ เฮือนอันนั้นแบบนี้ เจ๊ขาวก็สิได้บอกว่าตรงๆ มันเป็นแบบว่าเพิ่นมาแต่น้อยฮอดพี้แหละ เปลี่ยนแปลงเพิ่นหยังบ่ได้เพิ่นเป็นตัวของเพิ่นเป็นแบบนี้
แม่น แบบว่าเฮาอันหลายวี คันได้เฮาไผหญ้ากับเกี่ยวหญ้ามาอย่างงัวนี่เด้ขาวนี่เด้ฮะ
นี่ซะ
นี่เด้นี่ อันนี้ก็ไผหญ้าคือนี่ได้นี่ไผหญ้าเพิ่นก็ แต่ผู้ชายมาว่ามาไผหญ้าแม่มันนี่ล่ะคือสั่นกระยาเนาะ เฮาจะไปตัดนะนี่นะ นี่นี่นี่
เพิ่นก็ดูกับมันแบบนี้แหละ เฮาก็บ่จักแนวว่าแหละ
อันนี้ไผยังบ่ได้มื้อแรกก็ให้มันแล้วอันนี้
ผักหญ้าปลูกบ่ได้แล้ว เพราะว่าแบ้งัว
แม่น มันยามเขาปล่อย
อีกสิ่งสำคัญน้ำอีก
แม่น
เข้าใจเพิ่นตรงจุดนี้ฮะ ทุกคนกันนะ กันแต่นี่ต่อไปก็สิคืนดีกันแล้วเนาะ
แม่น
จับมือคืนดีกัน เออ สิบ่อันนั้นอีก
แม่น
สิโทรมาก่อนว่า เออ ให้แต่งโตก่อนเพราะว่าหนึ่ง
แม่น
ความมั่นใจของนางต้องมีคิ้ว ต้องทาปาก ต้องอันนั้นต้องอันนี้หลายอย่าง
แม่น
มันก็เข้าใจนาง เพราะว่านางเป็นมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่
แม่น
เป็นกระเทย
กระเทย
กระเทยเคยมีเมียบ่
กระเทยบ่ แต่ว่า แต่เขาว่ามานิลานี่เฮ็ดคือกระเทยแล้วแอบนอนนำผู้หญิง เฮาก็นอนในแล้วกูก็ไปสิคือหัวสูนะ กูนี่นอนอยู่ผู้หญิงอะไรก็บ่เฮ็ดเลย เว้าก็นอนก็ต้องอนาการจังซี่นะ แต่ก็บ่มีหยัง
ก็บ่มีหยังเนาะ ก็ว่าซื่อๆ
แนวเขาเชื่อเขาต้องเว้าก่อน เฮาเป็นกระเทยเฮาต้องเก่ง
เออ
ถ้าเขาบ่เก่งเขาก็ใจอ่อนอยู่หั่นนะ
แม่น ก็คือว่าแหละมีเอื้อยอันนั้นเพิ่นเอาเงินมาให้เพิ่น 50,000 แล้วก็เจ๊ขาวก็สิซอยเพิ่นในการหาเงินก่อน แม่น มันคันเฮ็ดมันก็ได้เงินเอื้อย
แม่น
คือเฮาเว้าหั่นแหละ เจ้าสิแบบว่า เออ อันนั้นนี่มันบ่ได้ กะเอื้อยเพิ่นก็เอาหันมาให้ 50 เดี๋ยวเพิ่นฝากมาให้ เพิ่นมากินข้าว เอื้อยสายหยังก็ลืมชื่อเพิ่น กะขอโทษขออภัยเด้อ บัดละถ่ายติ๊กต็อกจังสิบอกชื่อเพิ่นเต็มอันนี้
โดย
ของเพิ่นเอามาให้
อันนี้เงินหยังก็เอื้อยสายบ่
เอื้อยอันหยังก็สักอย่าง
น้องสาย
หรืออันนั้นสักอย่างแหละ เพิ่นอันนั้นเพิ่นอยู่อันนั้นแหละ เพิ่นอยู่สาละวัน อยู่อัตตปือ
แม่น
แล้วเพิ่นเมือปากเซ เพิ่นอันนี้ของน้องให้
โดย
มาผูกสัมพันธ์ไมตรีกัน
และ ฉะนั้นน้องชายนี่มันยังเนาะ แปลว่าเอาเงินมาให้แม่มะนิลา เป็นห่วงแม่มะนิลา แม่มะนิลาก็ดีใจแฮง
ก็สิสร้างความสุข
ให้อยู่ดีมีแฮง เออ แบบว่า
แต่นี่ต่อไปก็สิสร้างความสุข สร้างความตลกเฮฮาปาร์ตี้
แม่น
ก็เฮาว่าหาเงินแบบจุเฮาเฮ็ดตัวมื้อกันได้หน่อยก็ยามมื้อละ 50 มื้ออันไหนเฮาได้ถ่ายได้เพื่อมีโฆษณาโฆษณาเข้าเฮาได้เงิน
แม่น แม่น เฮาก็เฮ็ดไป
เฮาก็เฮ็ดไป เรื่องถ่ายทานเทิน เรื่องแบกเรื่องแบกเจ้าก็เฮ็ดไป
แม่น
เมื่อใดเมื่อยเจ้าก็โทรบอกว่า เออ แม่น มื้อนี้บ่ถ่ายเด้อ มันต้องคุยกันมันละเอียด
แม่น
ก็สิมาเคลียร์ปัญหาแบบนี้แหละ ทุกคนเป็นหยังมะนิลาไปไส เป็นหยังมะนิลาอยู่ไส คือบ่เอามะนิลาไปนำ เจ๊ขาวถิ่มมะนิลา เจ๊ขาวบ่ได้ถิ่ม เจ๊ขาวก็มาแอบเบิ่งห่างๆ ถามนนท์เนาะ
แม่นครับแม่น
ก็แอบเบิ่งห่างๆ ตลอด
แม่น
กลับมาถามนนท์ถามคนนั้นคนนี้เวลาเป็นจังใด แม่เห็นเพิ่นไปถ่ายบังคลามแล้วคนส่งมาให้เบิ่ง เอ้า นางคือผอมแฮงแท้ ก็เลยบอกว่า
บังคลามไปว่าคันธรี คุ้มหกแม่น
แล้วก็น้องแนนเด้อยู่กับผัวเพิ่นมามื้อนั้นมาถ่าย
น้องแนน
เออ ก็แท็กเข้ามาพอดี แม่น เฮาก็เห็น เฮา เออ ก็เห็นเพิ่นมีความสุข เฮาก็ดีใจนำ แต่ถามว่ามาบ่ เฮาก็สองจิตสองใจแหละ มาบางเทื่อหนึ่งลาวบ่พร้อม ก็สิให้เจ๊ขาวเฮ็ดจังใด ก็คือว่าแหละ คันนั้นน่ะเจ๊ขาวก็ซัพพอร์ต ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่า อยากช่วยเหลือลาวก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นกระเทย บ่มีญาติพี่น้อง มีก็เขาก็บ่สนใจเฮาเนาะ
แบบว่าเขา เอ้า แบบว่าน้อง
เขาก็
ก็แบบว่าครอบครัวเขา
ครอบครัวเขา
แบบว่าเฮาก็ผัวก็บ่มี เมียก็บ่มี เฮาก็ต้องอยู่นำเฮาก็ลำบาก บ่ก็ลำบาก
นั่นแหละ ห่วงอย่างหนึ่งคือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแหละ ผู้ใดสิเก็บเงินไปหาหมอ หาหมอมันหลายอย่าง กะอันนั้นแหละ คือสมัยก่อนเพิ่นกะยังบอกว่ามันสิเข้ามันยัง
นี่โอ๊ยอีหล่า
บ่เข้าเด้อ คือสมัยก่อนนั่นเพิ่นซื้อข้าวแท้ๆ เพิ่นกะตั๋วเจ๊ขาว แม่น เพิ่นซื้อข้าวเงินให้ผู้บ่าว กะอันนี้ยอมรับตัวตนของเพิ่น กะเพิ่นเป็นแบบ
บ่แม่นแล้ววะ เออ แม่น แม่น
นะ เพิ่นก็เป็นของเพิ่นแนวนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้แหละ
แม่น
เฮือนซานบ้านซองเพิ่นก็อยู่ได้ บ่คือแต่ก่อน แม่น แต่ก่อนหั่นฝนตก ฝนตกแล้วน้ำรินเพิ่นก็มานั่งคด
นอน นอนทางนั่ง บัดนี้ก็แบบว่าเอฟซีเพิ่นก็เลยสร้างเฮือนสร้างซานแม่มะนิลา
เงินน้องแน่ เงินน้องแน่
แบบว่าเงินน้องขาว
เงินน้องแน่
ต้นอันนั้นก็แม่นน้องขาวเนี่ยนะ พามาเฮ็ดมาหยังก็แม่นก็ว่า แต่ว่ามันแม่มันก็ไคแน่เด้
ไคแน่
นอนก็อุ่น
นอนก็อุ่น ก็ไปไสได้มาสะดวก เพราะว่าเก็บของก็ล็อกประตอกประตู แม่น มันก็ง่ายขึ้น
ตะกี้ก็เฮือนเก่าเขานี่ก็ประมาณยังบ่ได้มา
เฮือนเก่าก็ล็อกได้ขายของขายเครื่อง แม่น เฮือนเก่าเพิ่นมาเบิ่งสิ
แม่น ก็ยังก็
เพิ่นก็ตามภาษาแหละ เฮ็ดแบบนี้แหละ เพิ่นก็เฮ็ดเกาะหั่นเกาะนี่ แม่น เปลี่ยนหั่นเปลี่ยนนี่ บ่มีวันสิ้นสุดดอกทุกคน แม่น ตามภาษาเพิ่น ผู้ใดสิมาบังคับมานะ เพิ่นบ่ได้ คือเว้าแหละ ก็คืนดีกันแล้ว มาเคลียร์ปัญหา ว่ามันจบ จบลงก็คือคืนดีกันแหละ สิมาถ่าย แต่นี่ต่อไป ห้ามไปเว้าแบบนั้นแบบนี้ บางคนก็เว้ามา สมมุติจะไปเว้าอยู่วัด คนเพิ่นมาเว้าอัดเสียงเจ้ามาส่งให้เฮา เฮาก็ เออ มะนิลาคือว่าแบบนี้ มันบ่ควรเว้า
มันบ่แม่น ใช่ กูคือบ่ได้เว้าค่ะ
จ้า
บ่ว่า
บ่มีเว้า เปิดเสียง
เอาได้ ได้ ได้
เอาเปิด
ได้ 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 เปิด
สามสี่เทื่อพุ้น
วัดนี่คือกูบ่ได้ลง
โดนแล้ว
โอ้ บ่ได้ไปว่าคนก็แบบว่าเขาก็อยู่ให้เฮาเว้า เฮาก็
เว้าก็เว้า เฮาบ่ฮ้ายบ่โกรธดอก เพราะว่าเฮาฮู้นิสัยเจ้า
แม่น
เฮาฮู้นิสัยลาว ลาวเป็นคนบ่ยอมคน ลาวเป็นหยังกูต้องชนะ กูต้องมาหนึ่ง
ลาวนิสัยดี
กูถืก กูต้องถืก ลาวเป็นคนแนวนั้น เจ๊ขาวเข้าใจอยู่ บางเทื่อมันก็น้อยใจ บางเทื่อเฮาทำด้วยแบบอยากให้เพิ่นอยู่ดีกินดี เป็นกระเทยนำกันนะ
ก็แม่น
เจ๊ขาวก็บ่มีผัว มีแต่อ้ายเอื้อยน้อง อันนี้ก็บ่มีผัว มีแต่อ้ายเอื้อยน้อง ผัวก็เลี้ยงเขา เขาบ่มีเงิน
แบบว่าชีวิตกระเทยเฮาต้อง
เลี้ยงเขา
แพงกัน
ฮ้าย ฮ้ายไป
บ่ฮ้ายแต่นี่เราบ่ต้องฮ้าย
บ่ฮ้าย
มีหยังคุยกันตรงๆ โลด
แม่น แม่น
เว้าบอกกันตรงๆ เออ แม่น มึงแบบนี้กูบ่มักแบบนี้ มันขืนกู เวลากูเว้าอันนั้น มันบ่เป็นธรรมชาติของกู เจ้าก็บอกตามตรงโลด อันนี้เพราะว่ามาเก็บ เออ อีขาวมีแต่ห้ามนั่น อีขาวห้ามนี่ อีขาวบ่ได้ห้ามลาว แต่ลาวเป็นย้านเอง ลาวย้านแบบว่า FC ลาวบ่ฮักบ่แพงหั้นนะ เพราะว่าเจ๊ขาวเคยทำให้มีแต่เพิ่นเป็นอันนั้นนะ เพิ่นเป็นดาวเนาะ มันก็แสงก็ยังแจ้งอยู่วะ
แม่น
ได้อยู่เนาะ ก็คือว่าว่าแหละ ก็มาปรับความเข้าใจกันแล้ว แล้วก็สิเห็นแต่นี่ต่อไปก็สิเห็นเจ๊ขาวกับแม่มะนิลาแหละ ก็สิอาจสิติ๊กต็อกก็อาจสิเริ่มถ่าย บางเทื่อก็มีแขกมาแต่เมืองนอก มาหาเพิ่น เจ๊ขาวก็สิให้เด็กน้อยมาฮับ แต่ก่อนมาบ่ได้มาฮับค่ะ ให้นางอยู่ของนาง ให้นางอยู่อันนั้นของนาง เพราะว่าเจ๊ขาวก่อนนะ ก็ตอนนั้นก็ถามว่าฮ้ายนางก็ฮ้ายอยู่ เพราะว่าบางเทื่อนะ นางเบี้ยว นางเบี้ยวงานหลายเทื่อ อยากซอยกัน อยากอันนั้นกัน ไลฟ์สอกไลฟ์สด ก็อยากให้เพิ่นได้เงินนั่นแหละ
แม่น
คือบางเทื่อไลฟ์สดบางเทื่อได้ 10 เหรียญ ก็ให้เพิ่น 50 50 กับเพิ่นหักค่านั่นค่านี่ เหลือภาษีแม่นหยังทุกอย่างอะนะ ก็เจ๊ขาวก็บ่เหลือหยัง เพราะว่ามีเน็ต มีเน็ตค่าอาหอกอาหารเจ้าดิ
แม่น
แล้วพอได้ เออ กูไปเมื่อยแบบนั้นแบบนี้ก็เข้าใจ ลาวผู้เฒ่า อันนี้ก็สิเริ่มเข้าใจแล้วก็มาคุยกันเนาะ คลิปนี้ก็คือว่าแหละมาปรับความเข้าใจกับแม่มะนิลาว่า ทุกคนถามว่าเป็นหยังบ่เห็น ก็สิเห็นแต่นี่ต่อไปเนาะ จับมืออีกรอบหนึ่ง
อันนี้มีสองรอบบ่
เออ เอาเงินไว้ก่อน เอาเงินถือไว้ เอามา จับมือสองรอบ
แม่น
อันนี้คือ
ห้ามเปลี่ยน ที่ต้องเปลี่ยน
ห้ามเปลี่ยน คันเปลี่ยนแหละ ทุกคนแบบว่า คันประจาน ประจานมะนิลา เพราะว่าเจ๊ขาวมาแล้ว แบกหน้ามา เนี่ย
โอ้
ยอมเพิ่นทุกอย่างนี่ให้ปิดปาก
แม่น
เออ อยากปิด เพราะว่าเข้าใจเพิ่น
แม่น
แข้วบ่เหลือ บ่เหลือหยัง คันสิไปให้เฮ็ดแข้วก็บ่มีกึ่งมีเงิน คัน FC ท่านใดอยากซ่อยเหลือ
แม่น
อยากซัพพอร์ตลาวเรื่องเฮ็ดแข้ว เฮ็ดฟันปลอม หรือจังใดหั้นนะ การน้อมรับเนาะ
แม่น
กะเจ๊ขาวก็สิพาไปเป็นสะพานบุญให้เนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็สิฝากเท่านี้แหละ ก็ได้จบเท่านี้เนาะ เพราะว่ามันก็สิยาวแล้ว มันก็ถามว่ามีสาระแน่ บ่มีสาระแน่แหละเนาะ ก็คลิปเจ๊ขาว คันมีสาระหลายก็บ่แม่นเจ๊ขาวก็มะนิลาเนาะ ก็เฮฮาปาร์ตี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนี่ยเนาะ เอื้อยเนาะ ที่สำคัญกะ คันพูดที่สำคัญกันเนาะ ช่วงนี้ก็คืออยากว่าอยากซอยแม่มะนิลาก็อย่าลืมเนาะ ก็ ซุปเปอร์แตงให้ แล้วเฮาสองคนก็ได้ พอได้มีกำลังใจ ค่าน้ำมันหลอกน้ำมันรถ เฮ็ดให้เฮ็ดนี่ให้สามคน คือน้องนนท์คือกันแหละเนาะ หลังคาก็ยังบ่ได้เนาะ
ยังสู้
เฮาก็สู้ไป
เฮาก็สู้แหละ
แม่น
สัญญากันสิสู้นำกันบอกคันสู้นำกันก็สู้
แม่น
อันนั้นแหละเนาะทุกคนนะ บ๊ายบาย สบายดี